สวัสดีค่ะนิดมาลบเลือนริ้วรอยนะคะร่องแก้มร่องน้ำหมากถุงใต้ตานะคะก่อนอื่นเราอบสมุนไพรกันก่อนค่ะ อบประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะคะแล้วแต่คุณ อบเพื่อให้ไขมันมันอ่อนตัวนะคะริ้วรอยจะได้ลดลงค่ะนะคะ อบไปนวดไปนะคะ อบแล้วยกไปอย่างเงี้ย รอบปากเลยค่ะ อบได้ที่แล้วเราจะไปนวดกันค่ะ พออบสมุนไพรได้ที่แล้วนะคะจะสังเกตความเหลว เหงื่อเข้าตา แต่ ความเหลวนะคะพอเหลวได้ที่แล้วเราไล่ขึ้นมาเลยค่ะนะคะขอโทษนะคะที่รีวิวให้เลยไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีลูกค้า walk in มาก็เลยต้องทำงานก่อนค่ะก็รีวิวให้ตอนเย็นเลยค่ะนะคะดันขึ้นไปค่ะนะคะอุ้มมาค่ะดันขึ้นไปค่ะ ดันขึ้นไปค่ะ อุ้มมาค่ะ บิดมือค่ะบิดไปตรงนี้ค่ะนะคะเอาส้นมือเนี้ยดันกล้ามเนื้อค่ะนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันตึงขึ้นไปนะคะให้มันรันขึ้นไปเห็นไหมคะ ดันขึ้นไปค่ะมือนิ้วกลางอยู่ตรงตาค่ะนะคะ นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ค่ะบิดค่ะบิดขึ้นไปค่ะนะคะ นี่ลายผมค่ะนะคะที่หน้าหูค่ะดันขึ้นไปมือนี้ช่วยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ นิ้วกลางอยู่ที่มุมปากค่ะ ดึงไปเห็นไหมคะ ดันขึ้นไปเลยค่ะนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะนิ้วกลางที่มุมปากค่ะนะคะ นิ้วกลางที่หัวตาค่ะบิดขึ้นไปค่ะ ที่ไหล่ผมค่ะนะคะหาความอุ้มนี่ค่ะดึงขึ้นไปค่ะ นะคะ ด้านนี้นิ้วกลางติดนี้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ลองทำตามดูนะคะที่มั่นใจว่าคุณจะชอบค่ะ ได้ทั้งหน้าเลยค่ะนะคะ